Big Mistakes เซียนหุ้นยังรู้พลั้ง เขียนโดย Michael Batnick EP สอง โลกการเงินปัจจุบันแตกต่างอย่างใหญ่หลวงจากวันที่แกรมทำงานและสอนหนังสืออยู่ เมื่อปี หนึ่งเก้าสามสี่ ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กทำการซื้อขายหุ้นทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสาม ล้านหุ้น แต่วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันสิบเจ็ด ขณะผมกำลังเขียนบทนี้อยู่ ปริมาณหุ้นที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กมีสูงถึง สามพันสองร้อย ล้านหุ้น มากกว่า สิบ เท่าของปริมาณการซื้อขายทั้งปี หนึ่งเก้าสามสี่ ทุกวันนี้คอมพิวเตอร์ความเร็วสูงวิเคราะห์ข้อความในรายงานทางเศรษฐกิจและงบการเงินของบริษัทได้ในเสี้ยววินาที ตรงข้ามกับสมัยของแกรม ถึงแม้การเผยแพร่งบการเงินรายไตรมาสจะถือเป็นมาตรฐาน แต่ก็ไม่ได้ถูกบังคับโดยกฎหมาย อีกทั้งบริษัทที่เผยแพร่ข้อมูลก็ไม่ได้นำเสนอในรูปแบบเดียวกัน มีตั้งแต่เฉพาะกำไรสุทธิไปจนถึงงบกำไรขาดทุนและงบดุลโดยละเอียด แกรมมองหางบกำไรขาดทุนที่อย่างน้อยมีข้อมูลประกอบด้วยยอดขาย กำไรสุทธิ ค่าเสื่อมราคา ดอกเบี้ยจ่าย รายได้ที่ไม่ได้มาจากการประกอบธุรกิจปกติ ภาษีเงินได้ เงินปันผลจ่าย และปรับปรุงส่วนเกินต่างๆ มีบริษัทเพียงไม่ถึงครึ่งที่เผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้ก่อนกฎหมายหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์จะประกาศใช้ แนวคิดการลงทุนเน้นคุณค่าของแกรมมองหาบริษัทที่เขาเรียกว่าพวกก้นบุหรี่ ซึ่งหมายถึงธุรกิจที่กำลังจะสิ้นใจ บริษัทเหล่านี้มีที่ดิน อาคารและอุปกรณ์ สินค้าคงเหลือและวัตถุดิบจำนวนมาก ไม่ใช่เรื่องยากที่จะวัดมูลค่าสินทรัพย์ที่จับต้องได้ เพื่อนำมาคำนวณเป็นมูลค่าที่แท้จริง จากข้อมูลนี้เขาจะประเมินว่าการลงทุนมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือไม่ ถ้าแกรมยังมีชีวิตอยู่ เขาคงไม่มีทางเข้าใจวิธีที่ตลาดประเมินมูลค่าบริษัทบางแห่งในปัจจุบัน ตัวอย่างเช่น ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา วอลมาร์ท มีกำไร เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และรายได้ สองจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ บริษัทมีอัตรากำไรสุทธิที่ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กลับสูญเสียมูลค่าตลาดไป สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ ขณะที่ Amazon มีกำไร สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์จากรายได้ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์ และมีกำไรสุทธิเพียง ศูนย์จุดเจ็ดสาม มเปอร์เซ็นต์ แต่ในช่วงเวลาเดียวกันกลับมีมูลค่าตลาดเพิ่มขึ้นถึง สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ แม้ว่าการลงทุนเน้นคุณค่าจะฟังดูสมเหตุสมผลอย่างยิ่ง แต่อารมณ์ของมนุษย์ก็อาจกลบทับสามัญสำนึก ราคาหุ้นสามารถถูกปั่นให้ต่ำกว่ามูลค่ารวมของสินทรัพย์สุทธิของบริษัท หรือพุ่งทะยานไปสูงกว่าระดับการเติบโตที่คาดการณ์อย่างมีเหตุผล แม้ว่าแกรมอาจไม่รู้จัก อี ที เอฟ หรือการซื้อขายความถี่สูง แต่เขาคงไม่รู้สึกแปลกแยกนัก เพราะตลาดหุ้นปัจจุบันก็ยังคงขับเคลื่อนด้วยอารมณ์มนุษย์ เขาน่าจะคุ้นเคยดีกับพฤติกรรมของนักลงทุนวันนี้ ที่ตัดสินใจจากความตื่นตระหนกและความหวาดกลัวว่าจะตกขบวน โรเจอร์ โลเวนสตีน กล่าวว่า แกรมอยู่ในตลาดมา ยี่สิบ ปี อาจกล่าวได้ว่าครบถ้วนทุกวัฏจักร ตั้งแต่ตลาดกระทิงช่วงเฟื่องฟูในทศวรรษ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ไปจนถึงยุคมืดที่เกือบเข้าขั้นหายนะต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ เขาใช้ช่วงเวลาเหล่านี้ขัดเกลาปรัชญาการลงทุนจนกลายเป็นระเบียบวิธีเคร่งครัด ที่อาจเทียบได้กับทฤษฎีบทของยุคลิด ซึ่งเขาเรียนในมหาวิทยาลัย ก่อนจะไปต่อเราขอย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นสักหน่อย แกรมก่อตั้งห้างหุ้นส่วนร่วมลงทุนครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าสองสาม ใช้ชื่อว่า แกรม คอร์ปอเรชั่น ซึ่งเขาลงทุนโดยใช้เทคนิค Arbitrage นั่นคือการเข้าซื้อหลักทรัพย์ที่ราคาต่ำกว่าที่ควรจะเป็น และขายช็อตหลักทรัพย์ที่ราคาสูงกว่าที่ควรจะเป็น บริษัทดำเนินงานอยู่กว่า สอง ปี และเมื่อถึงปี หนึ่งเก้าสองหก เขาเปิดบัญชีร่วมลงทุน เบนจามิน แกรม ภายใต้โครงสร้างนี้ เขาจะได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากผลตอบแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดไป และส่วนที่เหลือจะได้ทั้งสิ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งเก้าสองหก เขาทำกำไรได้สูงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีตลาดดาวโจนส์ขยับขึ้นเพียง ศูนย์จุดสามสี่ เท่านั้น ข่าวความสำเร็จของเขาสะพัดไปทั่ว วอลล์สตรีท และเบอร์นาร์ด บารุก นักการเงินชื่อดังได้ทาบทามแกรมให้มาเป็นหุ้นส่วน แกรมปลาบปลื้มมาก แต่ในเมื่อปีก่อนเขาทำเงินได้ หกแสน ดอลลาร์ ก็ไม่มีเหตุผลใดๆให้ต้องตอบรับคำเชิญ เขาเริ่มต้นด้วยเงิน สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งเติบโตไปเป็น สองล้านห้าแสน ดอลลาร์ ภายในเวลาเพียง สาม ปี แต่หนังสือเล่มนี้เล่าถึงบทเรียนที่เราจะศึกษาได้จากความล้มเหลวของนักลงทุนชั้นเซียน ความผิดพลาดของแกรมกำลังจะมาถึงในไม่ช้า ปีสุดท้ายของตลาดขาขึ้นครั้งใหญ่ ช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสองศูนย์ บริษัทของแกรมสร้างผลตอบแทนได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาชนะผลตอบแทนของดัชนีดาวโจนส์ที่เพิ่มขึ้น สี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดือนสุดท้ายของปี หนึ่งเก้าสองเก้า เมื่อตลาดพลิกกลับสู่ขาลงอย่างรุนแรง แกรมตัดสินใจปิดสถานะขายช็อต แต่ยังถือหลักทรัพย์บุริมสิทธิ์ที่เปลี่ยนเป็นหุ้นสามัญได้ โดยคิดว่าราคานั้นต่ำเกินไป และคุณตลาดกำลังพูดจาเพี้ยนๆ ปีนั้นเขาขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีดาวโจนส์ปรับลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แกรมกำลังจะได้รับบทเรียนว่าส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยไม่ใช่เรื่องหลักสำคัญในวันที่นักลงทุนพร้อมจะโยนทุกอย่างทิ้งไม่สนใจใยดีว่ากำลังขายอะไรออกไปบ้าง ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ เมื่อคิดว่าช่วงเวลาเลวร้ายที่สุดผ่านพ้นไปแล้ว แกรมทุ่มเงินทั้งหมดเพื่อลงทุนในตลาดอีกครั้ง เขาใช้หลักประกันกู้เงินมาลงทุน ในหลักทรัพย์ที่คาดว่าจะสร้างกำไรได้อย่างงดงาม แต่ช่วงเวลาเลวร้ายที่สุดยังไม่ผ่านพ้นไป เมื่อดัชนีดาวโจนส์ทรุดตัวลงอีกครั้ง แกรมขาดทุนครั้งประวัติศาสตร์ในอัตราสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเองแทบจะหมดตัวหลังจากวิกฤตในตลาดหุ้น หลังรอดจากหายนะเมื่อปี หนึ่งเก้าสองเก้า เขาก็ถูกดึงดูดให้กลับสู่ตลาด ก่อนราคาจะร่วงลงสู่ก้นเหวของจริง ในระยะเวลา สี่ ปีจาก หนึ่งเก้าสองเก้า ถึงจุดต่ำสุดปี หนึ่งเก้าสามสอง แกรมสูญเงินไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากนักวิเคราะห์ที่ละเอียดละออและรอบคอบแบบนั้นยังขาดทุนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ควรทำความเข้าใจอย่างระมัดระวังว่า แม้การลงทุนเน้นคุณค่าจะเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมในระยะยาว แต่มันก็ไม่อาจต้านทานการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันของตลาด ปี หนึ่งเก้าสามสอง เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังราคาหุ้นแตะจุดต่ำสุด แกรมเขียนบทความ สาม ชิ้นในนิตยสารฟอร์บ หนึ่งในนั้นชื่อ Inflate Treasury and Deflate Stockholders ซึ่งระบุว่า ตอนนี้มีบริษัทหลายสิบแห่งที่ราคาขายต่ำกว่าเงินสดที่บริษัทฝากไว้ในธนาคาร นั่นหมายความว่าธุรกิจอเมริกันจำนวนมากกำลังวางขายในราคาเทียบเท่ากับวันปิดกิจการ นี่คือจุดตัดสินล่าสุดของ Wall Street บริษัทเหล่านี้ถ้าปิดไปจะมีมูลค่ามากกว่าเปิดดำเนินการต่อ ในบทความนี้ แกรมคือเสียงเดียวที่ใช้เหตุผลท่ามกลางมวลมหาผีดิบที่กำลังสิ้นหวังทางการเงิน นี่คือเวลาอันเหมาะสมยิ่งที่ผู้ถือหุ้นชาวอเมริกันนับล้านคนจะเงยหน้าจากรายงานตลาดรายวันมามองบริษัทซึ่งตัวเองเป็นเจ้าของอยู่ บริษัทที่ตั้งขึ้นเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้ผู้ถือหุ้นและตอบสนองความต้องการของพวกเขาเอง หลังจากดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวลดลง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดสู่จุดต่ำสุด เป็นเรื่องเข้าใจได้ว่าทำไมคนจำนวนมากจึงมีพฤติกรรมเช่นนี้ และทำไมนักลงทุนหนึ่งรุ่นอาจตัดสินใจไม่กลับมาลงทุนในตลาดอีกเลย นับเป็นเรื่องน่าทึ่งมากที่แกรมยังคงแน่วแน่ต่อความเชื่อมั่นว่าการวิเคราะห์หลักทรัพย์เป็นสิ่งคุ้มค่าต่อการลงแรง บริษัทของเขาได้รับผลตอบแทนปีละ หกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองหก ถึง หนึ่งเก้าสามห้า ขณะที่ผลตอบแทนจากดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เท่ากับ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และดัชนีดาวโจนส์เท่ากับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แม้จะเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก และลูกค้าจำนวนมากตัดสินใจถอนทุนคืน แกรมก็ยังเดินหน้าภายใต้สมมติฐานที่ว่าการลงทุนเน้นคุณค่า คือทางเลือกที่ชาญฉลาดที่สุดในการเอาชนะตลาด เขาเชื่อว่าสุดท้ายราคาหุ้นก็จะขยับเข้าหามูลค่าที่แท้จริง ในหนังสือชี้ชวนของแกรม Newman Corporation นโยบายการลงทุนระบุไว้ว่าซื้อหลักทรัพย์ณราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง ตามการประเมินโดยวิธีวิเคราะห์อย่างระมัดระวัง พร้อมทั้งเน้นซื้อหลักทรัพย์ที่มีราคาต่ำกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิ หากบริษัทปิดกิจการ เมื่อได้รับคำถามว่า อะไรคือปัจจัยหลักดันให้ราคาหุ้นปรับตัวเข้าสู่มูลค่านั้น แกรมตอบว่า นี่คือปริศนาอย่างหนึ่งในธุรกิจของเรา ปริศนาที่ผมหรือใครก็ไม่อาจอธิบายได้ เรารู้จากประสบการณ์ว่าท้ายที่สุดแล้ว ตลาดจะปรับเข้าสู่มูลค่าที่แท้จริง มันจะเกิดขึ้นแน่ๆ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ปรากฏว่าสิ่งที่แกรมคิดนั้นถูกต้อง หลังจากเวลาผ่านไปเนิ่นนาน การซื้อหุ้นราคาถูกคือกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม แกรม นิวแมน ทำกำไรมากกว่าตลาดเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี นับเป็นสถิติที่น้อยคนจะทำได้ ข้อเท็จจริงที่ว่านักลงทุนยินดีจ่ายเงินตั้งแต่ ห้า เท่าถึงสูงสุด สามสิบสี่ เท่าของกำไร สิบสอง เดือนก่อนหน้า แสดงให้เห็นว่าการประเมินมูลค่าหุ้นเพียงอย่างเดียวนั้นไม่พอ ถ้าคุณไม่ได้เป็นนักลงทุนเน้นคุณค่าแบบอยู่ในสายเลือด หรือต่อให้เป็น การอดทนเอาตัวรอดเป็นเวลานานในช่วงที่ราคาตลาดไม่สะท้อนมูลค่าที่แท้จริง ทั้งขาขึ้นและขาลง อาจทำให้คุณหมดแรงใจ คุณมีสิทธิ์จะจ่ายเงินซื้อหุ้นในราคาไหนก็ได้ ที่คิดว่าเป็นมูลค่ายุติธรรม คิดว่า ยี่สิบห้า เท่าของกำไร สิบสอง เดือน ก่อนเป็นราคาที่สูงเกินไปไหม อยากทุ่มหมดหน้าตักที่ราคา สิบ เท่าของกำไรหรือเปล่า แน่นอนว่าย่อมทำได้ แต่อย่าลืมว่าการรอให้มูลค่าจากการประเมินปรับตัวเข้าสู่ภาวะปกติ เคยทำให้มรดกของนักลงทุนเน้นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบางคนต้องหม่นมัวมาแล้ว คุณอาจอ่านเรื่องราวความแปรปรวนของอารมณ์ของคุณตลาดมาอย่างทะลุปรุโปร่ง แต่นั่นไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นนักจิตวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญ ถึงแม้แกรมจะเป็นผู้บุกเบิกวิเคราะห์หลักทรัพย์ แต่เขาถ่อมตนและเปิดใจรับว่าแนวคิดที่ครั้งหนึ่งเคยใช้ได้ก็อาจใช้ไม่ได้ในปัจจุบัน และสิ่งที่วันนี้ใช้งานได้ดีก็อาจทำงานได้ไม่ดีนักในอนาคต เขากล่าวว่า โชคร้ายของงานลักษณะนี้คือ คุณจะต้องพยายามมุ่งมั่นหาความเชื่อมโยงโดยอิงจากพฤติกรรมในอดีต สิ่งหนึ่งที่แทบทุกคนต้องเผชิญเหมือนกันคือ กว่าคุณจะรู้สึกว่ามูลค่าในอดีตเพียงพอสำหรับวัดมูลค่าอย่างมั่นใจ คุณก็อาจจะเจอเงื่อนไขใหม่ๆเข้ามาแทนที่ จนทำให้การวัดมูลค่าที่เริ่มทำไม่อาจเชื่อถือได้ในอนาคต การลงทุนเน้นคุณค่ายังคงใช้การได้ แต่เนื่องจากมันเคยใช้การได้ดีมาก เราจึงพบความนิยมอย่างล้นหลามของนักลงทุนที่อยากเป็นเหมือนวอร์เรน บัฟเฟตต์ สาเหตุนี้เองที่ทำให้การแสวงหาโอกาสลงทุนในหลักทรัพย์ที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าทำได้ยากยิ่งขึ้น แกรมมองเห็นพลวัตดังกล่าวก่อนที่แนวคิดการลงทุนเน้นคุณค่าจะมีผู้ศรัทธามหาศาล เขาให้สัมภาษณ์เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ว่า ผมเลิกสนับสนุนให้ใช้เทคนิควิเคราะห์หลักทรัพย์อันซับซ้อน เพื่อแสวงหาโอกาสในการลงทุนเน้นคุณค่าที่เหนือกว่าแล้ว การทำแบบนั้นสร้างผลตอบแทนดีเยี่ยมเมื่อราว สี่สิบ ปีก่อน ตอนที่ตำราแกรมและดอดของเราตีพิมพ์ครั้งแรก แต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปพอสมควร ในอดีต นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ที่ฝึกฝนมาดีอาจเลือกหลักทรัพย์ที่ราคาซื้อขายต่ำกว่ามูลค่าได้อย่างมืออาชีพ ด้วยการศึกษาโดยละเอียด แต่เมื่อดูปริมาณข้อมูลมหาศาลที่เราค้นคว้ากันอยู่ปัจจุบัน ผมไม่แน่ใจว่าการลงทุนลงแรงขณะนั้นจะให้ผลคุ้มค่ากับต้นทุนที่เสียไปหรือเปล่า เฉพาะในแง่มุมนี้ ผมค่อนข้างเห็นด้วยกับสำนักคิด ตลาดอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันกว้างขวางในหมู่อาจารย์มหาวิทยาลัย เขาได้รับคำถามว่าปกติแล้วมืออาชีพของ Wall Street จะแม่นยำกว่าคนอื่นหรือไม่ เวลามองแนวโน้มตลาดระยะสั้นหรือระยะยาว รวมทั้งเวลาทำนายแนวโน้มตลาดหุ้น ถ้าไม่เป็นเพราะเหตุใด เขาตอบกลับด้วยใบหน้ายิ้มแย้มว่า เอาละ ผมเจอคำถามนี้มาหลายยุคหลายสมัย และผมขอตอบตรงๆอย่างนี้ ผลการศึกษาระบุว่า ไม่ว่าคุณตัดสินใจการโยนหัวก้อยหรือหาฉันทามติ ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาใกล้เคียงกัน คำถามของคุณที่ว่าทำไมพวกเขาจึงพึ่งพาไม่ได้มากกว่าคนอื่นนั้น เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมและน่าสนใจมาก ส่วนตัวผมมองว่าทุกคนใน Wall Street นั้นฉลาดจนหลักแหลม หักกลบลบกันเองหมด สิ่งที่พวกเขารู้ถูกสะท้อนออกมาในราคาซื้อขายหุ้นหมดแล้ว ผลสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตก็เหลือเพียงเรื่องที่พวกเขาไม่รู้ การตระหนักถึงมูลค่าเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง แต่สิ่งสำคัญกว่าคือการไม่ตกเป็นทาสแนวคิดดังกล่าว แกรมสอนเราว่าไม่มีกฎเหล็กในโลกการเงิน และหลักทรัพย์ที่ราคาถูกก็อาจถูกลงได้อีก เช่นเดียวกับเรื่องราวอื่นๆ ที่เราจะได้อ่านในหนังสือเล่มนี้ ความจริงอันโหดร้ายก็คือ บทเรียนส่วนใหญ่ต้องเรียนรู้ด้วยความเจ็บปวด ไม่มีใครบอกคุณได้ว่าการนั่งเลือกหุ้นเป็นเรื่องยาก และคุณควรไปลงทุนในกองทุนดัชนีจะดีกว่า ไม่มีทางที่คุณจะเชื่อว่า หุ้นในราคาร่วงลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปี ไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นราคาถูก คุณต้องเจ็บปวดจากการวิ่งเข้าช้อนหุ้นเหล่านี้ เพื่อรับรู้การขาดทุนและเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ แล้วคุณจะทราบว่าหลักทรัพย์ที่ราคาลดลงฮวบฮาบ ไม่ได้หมายถึงหุ้นที่คุ้มค่าคุ้มราคา นักลงทุนหลายคนที่ปรากฏตัวในหนังสือเล่มนี้ เริ่มต้นเส้นทางด้วยคำสอนของเบนแกรม แต่พวกเขาก็ไม่ต่างจากคุณที่ต้องค้นหาเส้นทางเดินที่เหลือด้วยตัวเอง ผมขอจบ Big Mistake เซียนหุ้นยังรู้พลั้ง เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ